สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้า อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูทั้งรถครอบครัวและรถกระบะนะคะสองคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกรถครอบครัวแล้วก็รถกระบะของช่องพิงนะคะห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูคันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu mu-x นะคะ สามจุดศูนย์ Navi นะคะ ได้เป็นขับสี่นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมเส้นใหญ่สองเส้นเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้แม็กขอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมด้วยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้นะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ กระจกนะคะจะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะคุณลูกค้า พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของเบาะคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมกระดุมนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ พื้นที่ของเขากว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดถังน้ำมัน แล้วก็นี่เปิด ห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ สังเกตจากเบาะนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะแล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้านะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมที่เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ คุณลูกค้า บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะอ่ะเดี๋ยวลองมาเปิดดูในส่วนของ นี่เลย นี่ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถได้นั่งได้อยู่สอง สองที่นะคะ คุณลูกค้าสองสามที่นั่งได้เลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่คือของเขาคือกว้างขวางนะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ เขามีจอกลางมาให้นะคะ คุณลูกค้า คู่หนึ่ง นี่นะคะเขามีจอกลางมาให้นะคะ คุณลูกค้า นี่มีจอกลางมาให้พร้อมเลยนะคะแอร์หลังนะคะ มีมาให้อีกสองใบ นะคะ คุณลูกค้าแอร์หน้าทั้งหมดนะคะ มีสองใบเลยนะคะ คุณลูกค้าเด็กเล็กนะคะ เวลาลูกค้ามีเด็กใช่ไหมคะ เด็กเล็กนี่คือสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มีที่ห้อยสินค้ามาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้า อืม บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลย ในส่วนของผู้โดยสารของเขานะคะ คุณลูกค้า ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ ในส่วนของเบาะ ผู้โดยสารตรงนี้สามารถพับลงแบบนี้ได้นี่เลยนะคะ พับลงได้นะคะ ลูกลูกค้าสามารถวางของ สินค้าต่างๆได้นะคะ นี่วางลงแบบนี้นะคะ นี่ นี่เลยนะคะ สามารถวางของได้นะคะ ช่องข้างๆของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้าแอร์หลังนี่เขามีทุกจุดเลยนะคะ คุณลูกค้าอุปกรณ์นะคะที่อยู่ในฝั่งนี้นะคะ ริ้วรอยต่างๆด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าจะมีการเก็บรายละเอียดให้นะคะ ตัวน็อตสังเกตเลยน็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ขาดไม่ถลอกโช้คก็เดิมๆกันเลย นะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ไฟสองป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ Isuzu นะคะ ครบรอบหกสิบปีนะคะ คุณลูกค้ารุ่นนี้เป็นของ ดี แม็กซ์ นะคะ ชุดไฟท้ายจะเป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะก็นี่นะคะ นี่เลยนะคะ คุณลูกค้ายางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นขับสี่นะคะ สีบรอนซ์เงินบอดี้เดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของ รถให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ สามจุดศูนย์ Navi ขับสี่นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูในส่วน
สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แผ่นเพจนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตตัวน็อตจุกยางต่างๆนะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์ต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันเลยนะคะ สังเกตเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Mu-X ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ สวยๆเลยนะคะ กระบะสี่ประตูยกสูงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นโตโยต้ารีโว่ สองจุดสี่ จี นะคะ ล็อกโต้ Rocco สี่ประตูนะคะ Prerunner ยกสูงนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีดำสุดหล่อของเราเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับ Rocco คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ สาวก Rocco ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นแบบสีดำแบบรังผึ้งนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดหนึ่งห้า นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบรังผึ้งเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรังผึ้งสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ได้แล้วแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ยางสวยๆ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ซุ้มล้อต่างๆนะคะ น็อตเดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวตัวยางนะคะ สังเกตเลยนะคะ ตัวยางเดิมๆนะคะ สายซิ่งห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ล้อแม็กก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มน้ำมันถังน้ำมันแล้วก็ห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็น แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วให้หนึ่งใบนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ ในส่วนของเบาะคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมกระดุเป็นพรมสีดำนะคะ คอนโทรลด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบาย กันเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของมือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ กระเป๋าใส่กระเป๋าจิงโจ้นะคะ คุณลูกค้าที่ห้อยสินค้า กระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็ที่ห้อยสินค้าเช่นเดียวกันนะคะ คือคันนี้ของเขาคือออปชั่นคือของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ สาวกสี่ประตู Rocco นะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูคลิปพิงแล้วนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางได้เป็นยางเดิมๆนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์เขาเลยนะคะ แม็กไลเนอร์เขามาพร้อมกับบาร์สวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านี่ล็อกสติกเกอร์ของเขา Rocco สวยๆเลยนะคะ ริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ พื้นที่คือ หล่อสุดในของเพชรยนต์แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ มีการปรับสภาพให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมือจับนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะ คุณลูกค้า Highlander นะคะ Rocco ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Rocco กันก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ สีดำสุดหล่อคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของรอบตัวรถ แล้วก็ภายในรถให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุด สี่ จี Rocco สี่ประตู Prerunner ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ สีดำนะคะ คุณลูกค้าสุดหล่อของเราเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Rocco ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางตัวน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าจุดแต้มสีนะคะ เครื่องแห้งๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัวและรถกระบะนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Navi ขับ สี่ นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งหกศูนย์ห้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือลูกค้าอยากได้กระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Revo สองจุด สี่ จี Rocco นะคะ สี่ประตู Prerunner นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองคันเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Rocco นะคะ หรือ Isuzu นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ และ อี พี ต่อไปนะคะ พิงจะมารีวิวรถกระบะหรือรถครอบครัวคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ